นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
ใจถึงพึ่งได้พบง่ายใช้คล่องเปลี่ยนคนมาแปลงเมืองให้รุ่งเรืองพัฒนาให้รุ่งเรืองพัฒนาตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 บ้านเราโปรดเลือกนายแสงดาวจันดีเลาะเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 โปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 ที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 โปรดเลือกนายแสงดาวจันดีเลาะโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 คนน้ำร้อนขอโอกาสทำงานเพื่อคนน้ำร้อนพร้อมทำหน้าที่ในการพัฒนานำพาความเจริญสู่ตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 ของเราพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเข้าถึงพึ่งได้พบง่ายใช้คล่องว่องไวเปลี่ยนคนมาแปลงเมืองให้รุ่งเรืองพัฒนาตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 บ้านเราเลือกนายแสงดาวจันดีเลาะเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 โปรดกา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลน้ำร้อนหมู่ที่ 5 โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายแสงดาวจันดีเลาะโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
ไม่ทำงานแบบเดิมๆ เน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชน พร้อมสนับสนุนส่งเสริม มุ่งเน้นพัฒนาตำบลน้ำร้อน หมู่ที่ 5 ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง โปรดเลือก นายแสงดาวจันดีเลาะเป็นสมาชิกอบตน้ำร้อน หมู่ 5 โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 นายแสงดาวจันดีเลาะทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลน้ำร้อนหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
5 ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบ อยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจ และช่วยกันสนับสนุนเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อน หมู่ 5 โปรดเลือก นายแสงดาว จันดีเลาะโปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้ชุมชน ถนนคูคลองหนองฝายน้ำไฟไม่ให้ตกหล่น ไม่คดโกงประชาชน มุ่งให้ตำบลเรานั้นเจริญ
นายแสงดาวจันดีเลาะเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขโปรดเลือกนายแสงดาวจันดีเลาะเป็นสมาชิกสภาตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 โปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 อุดมการณ์แน่วแน่พร้อมแก้ไขปัญหาพัฒนาตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 พร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
หัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้น อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อนหมู่ 5 โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายแสงดาวจันดีเลาะโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็ใจเดียวหากรักใครแล้วไม่เบี้ยวซื่อสัตย์รักเดียวคงทนพ่อแม่ท่านอยากอุ้มหลานพี่นั้นอยากอุ้มหน้ามน อยากสละโสดเต็มทน รับรักสักคนเธอสาว